ในการปลูกพืชผักให้งาม นอกจากความรู้เรื่องน้ำหมัก การใส่น้ำหมักหรือว่าสารอาหารที่เอามาให้พืชผักเขากิน ดินเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเด้อพี่น้อง เพราะว่าดินเป็นที่อยู่เป็นบ้านของพืช ดังนั้นถ้าดินบ่ดีปลูกหยังก็บ่งามดอกพี่น้อง เพราะว่าดินเป็นที่อยู่อาศัยดินที่ดีต้องมีลักษณะร่วน ระบายน้ำได้ดีอุ้มน้ำแต่ไม่ขังน้ำดินต้องร่วน ดินร่วนหมายถึงว่าดินที่มีช่องว่างในระหว่างของเม็ดดิน รากของพืชสามารถชอนไชหากินได้ อากาศก็สามารถเข้าสู่ในระบบรากได้ เวลาเฮาหดน้ำน้ำก็สามารถซึมลงไปได้ บ่ขังน้ำเฮ็ดให้น้ำขัง น้ำขังเฮ็ดให้รากพืชเขาเน่า ดินที่ดีเป็นจั่งใดพี่น้องต้องมีอินทรีย์วัตถุ การที่เฮาใส่ปุ๋ยคอกใส่ฟางคลุมแบบนี้ โดนไปนานไปเขาเน่าเปื่อยย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุซอยบำรุงดิน ดังนั้นก่อนสิปลูกพืชผักให้งามพี่น้องต้องเข้าใจเรื่องดินให้ดีซะก่อนเด้อ ถ้าอยากรู้เรื่องดินมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันครับพี่น้อง แล้วเฮาก็สิปลูกพืชผักได้งามๆแบบนี้ โดยบ่ต้องใส่สารเคมี ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียว เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้ว